สวัสดีครับ ช่องกายโคกกี่ช่องดีสระเด่นนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม โครงการเกษตรบ้านสวนนะครับ หลังจากที่โครงการเราเริ่มมาได้ประมาณสามเดือนกว่านะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าโครงการจะมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ครับ ครับสำหรับวันนี้เราจะพาไปอัปเดต โครงการเกษตรบ้านสวนนะครับ หลังจากโครงการเริ่มมาได้ประมาณสามเดือนกว่านะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าโครงการเราจะ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ ไปดูกันเลยนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูทุเรียนนะครับผมที่เราปลูกไว้ประมาณเดือนกว่านะครับ ครับหลังจากที่ฝนตกมา พื้นดินก็จะมีความชุ่มชื่นนะครับผมหญ้าก็จะขึ้นมานะครับ ครับสำหรับหญ้านี่ก็เราก็จะปล่อยให้มันยาวนะครับแล้วเราก็ค่อยตัด ครับเพื่อทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับไว้คลุม คลุมต้นทุเรียนหรือคลุมต้นไม้ ผลไม้ครับที่เราปลูกไว้นะครับคลุมไว้เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นครับ เวลาเรา รดน้ำความชุ่มชื้นก็จะอยู่ได้นานนะครับผม นี่ครับต้นทุเรียนนะครับ เดือนกว่าๆนะครับที่เราลงไปนะครับ บางต้นก็จะเริ่ม สลัดใบเก่าทิ้งแล้วนะครับ ยอดใหม่ก็จะขึ้นมาแทนนะครับผมประมาณนี้ครับ นี่ครับหญ้าก็ขึ้นเขียวเลยครับ ครับก็จะเข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวแล้วนะครับ ความเขียวของ หญ้าของต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็จะ เขียวขึ้นมานะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับเราปลูกหลายอย่างนะครับผม นี่ครับปลูกต้นไม้หลายอย่างนะครับนี่ครับต้นขี้เหล็กครับผม ก็เอาไปแกงได้ครับเอาใบหรือดอกมันไปแกงได้ครับ ทำแกงกะทิครับผมนี่ครับหญ้าขึ้นเต็มเลยครับผม ครับหญ้าขึ้นเต็มนะครับ นี่ครับช่วงนี้ฝนก็จะตกบ่อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้วครับ หญ้าก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับเราจะปล่อยให้หญ้าขึ้นรกเลยนะครับแล้วเราก็จะ มาตัดหญ้าเพื่อที่จะทำปุ๋ยพืชสดนะครับ คลุมใต้ต้นไม้ที่เราปลูกครับเราปลูกหลายอย่างนะครับผม พืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรหรือว่าพืชผลไม้ต่างๆนะครับ เราจะปลูก เกษตรผสมผสานนะครับปลูกพืชผสมผสาน ก็ เกษตรอินทรีย์นะครับ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับ นี่ครับผักติ้วครับที่ปลูกไว้ ขี้วัวขี้ควายหรือว่าปุ๋ยพืชสด บางทีก็ สั่งข้าวอะไรประมาณนี้นะครับ ใส่เพื่อบำรุงดินนะครับ ครับ มีมะม่วงมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ เราลงไว้เยอะนะครับ เป็นร้อยกว่าต้นนะครับ สำหรับพื้นที่โครงการเกษตรบ้านสวนก็ประมาณ ห้าไร่กว่าๆนะครับ แต่มันจะมีที่นาประมาณสองไร่นะครับ นอกนั้นเราก็จะ ถมขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับ ให้มันสูงขึ้นนะครับ นี่ครับ เขียวนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ปลูกไว้หลายอย่างนะครับร้อยกว่าต้นนะครับ ประมาณสี่ห้าสิบชนิดนะครับ เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับ สวยงามมากนะครับ เขียวขจีเลยนะครับ ฝนตกมาครับ ถ้าฝนทิ้งช่วงเราก็ยังมีน้ำเปิด เป็นสปริงเกอร์หรือว่าสายน้ำหยดนะครับ เพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้ครับ นี่ครับต้นทุเรียนนะครับ สลัดใบเก่า แทงยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ต้นทุเรียนที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า ปีนะครับ น่าจะมีผลผลิต เราก็จะได้ทานผลไม้ ปลอดสารพิษนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับต้นมะละกอก็มีนะครับ นี่ครับเราทำรั้วไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับต้นไม้ที่เราปลูกไว้เราก็จะเอาหญ้าแห้งคลุมไว้นะครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับ นี่ก็ปลูกสองปีกว่านะครับ ต้นนี้ออกผลผลิตแล้วนะครับ รสชาติดีมากครับสำหรับต้นนี้ครับ ครับท่านใดที่อยากเข้าชมโครงการเกษตรบ้านสวนนะครับ ก็มาได้นะครับ พิกัดจากบุรีรัมย์มาบ้านด่านนะครับ ประมาณสิบกว่าโลครับผม อยู่ขวามือนะครับ ไปกลับรถ เจอซุ้มประตูบ้านทุ่งสว่างนะครับ เข้ามาในหมู่บ้าน โครงการเราก็จะอยู่ท้ายหมู่บ้าน ไปทางถนนใหญ่นะครับ เกษตรบ้านสวนอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ